ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกายังน่าเป็นห่วงนะครับรองลงมาก็เป็นอินเดียวันละ 400,000 ราย นะครับตายวันละ 4,000 นะครับแต่ยอดก็บอกว่ามีการประเมินว่าจะมีมากกว่านั้น โดยภาพรวมสถานการณ์ในประเทศไทยถ้าเปรียบเทียบกับการต่างประเทศตอนนี้ไทยยังคงโอเคนะมาดีเริ่มปรับสถานการณ์เข้าที่ได้มากขึ้น ในขณะที่เรื่องประหลาดนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเครื่องบินนะ นะเรื่องเครื่องบินนะ เครื่องบินก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประหลาดนะ เครื่องบินชนกันกลางอากาศขาด2ท่อนเรียบร้อยนักบินไม่รู้ตัวลงจอดได้อีก นักบินของเครื่องบินเล็กลำหนึ่งซึ่งเกิดชนกันนะครับกับเครื่องบินอีกลำบนท้องฟ้าใกล้เดนเวอร์ของสหรัฐอเมริการ้องขอลงจอดฉุกเฉินนะครับจากเครื่องยนต์ขัดข้องไม่ทราบว่าเครื่องบินของเขา นั้นเกือบขาด2ท่อน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของการต่างประเทศ ทั้งโควิด -19 และก็เรื่องแปลกๆกำลังเกิดขึ้นในหลายประเทศ หลายประเทศนะครับก็แชมป์เก่าคุมโควิดกลับสุดอืดนะครับทีมชาติแพ้ชาติระบาดหนักเรื่องวัคซีนป้องกันด้านอินเดียยังเจอการเสียชีวิตนะครับพุ่ง 4,000 ราย 2 วันติดต่อกันนะครับอินเดีย <coughs> รายงานผู้เสียชีวิตโควิด -19 กว่า 4,000 คนเป็นวันที่2นะครับติดกันนะครับและแม้จำนวนผู้ป่วยใหม่กว่า 40,000 คนนะครับเป็น วันที่ 4นะครับผู้เชี่ยวชาญไม่เชื่อมั่นว่ายอดผู้ติดเชื้อจะแตะระดับสูงสุดเมื่อใดนะครับขณะขออภัยฮะ 400,000 คน นะครับ ปรากฏว่ามีเสียงวิจารณ์กันหลายประเทศดินแดนที่รับการยกย่องอย่างสูงในการรับมือโควิด -19 ระลอกแรกได้แก่ไต้หวันนะครับเกาหลีใต้นิวซีแลนด์วันนี้กลับมาล้าหลัง ในโครงการฉีดป้องกันโควิด -19 นะครับแถมบางประเทศยังเผชิญกับการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการชมเชยว่าไต้หวันดีอย่างนั้นอย่างนี้ หนึ่งในนั้นคือทักษิณหรือโทนี่ปรากฏว่าตอนนี้ไต้หวันกำลังกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่ง นะครับในขณะที่มีการสูญเสียอย่างหนักนะครับที่ปาเลสไตน์ตายกว่า 100โดนอิสราเอลถล่มไม่ปราณีต่อเนื่องเป็นวันที่ 4มีชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียชีวิตแล้วจำนวน 100 คนนะครับในความขัดแย้งทางการทหารกับอิสราเอลในวันที่ 4 ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของเจ้าที่ใน กาซานะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขของกาซา นะครับที่ปกครองโดยขบวนการเคลื่อนไหวอิสลามิสต์หรือฮามาสนะครับระบุว่ามีคนเสียชีวิต103รายนะครับในนั้นก็เป็นเด็ก27ผู้หญิง11นะครับส่วนจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่580รายซึ่งเรื่องนี้สหรัฐอเมริกาก็ให้การสนับสนุน การก่อเหตุครั้งนี้ ในขณะที่ตำรวจสหรัฐอเมริการวบแล้วนะครับแก๊ง ปล้นแทงคุณปู่เอเชียนะครับกลางวันแสกๆในนั้นก็เป็นเด็กอายุ11ขวบด้วย นะครับเยาวชน2คนถูกจับกุม ตัวฐานก่อเหตุปล้นและแทงชายเอเชียนะครับวัย80ปีในพื้นที่เบเอเรียรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของตำรวจซานลีอันโดรเปิดเผยว่าเยาวชน11ขวบและ17ปีถูกจับกุมนะในฐานความผิดร่วมกันปล้นทรัพย์และแทงชาวเอเชียนะครับวัย80ปีในเมืองซานลีอันโดรนะครับโดยเยาวชนวัย11ขวบถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขับรถพาผู้ลงมือโจมตีหลบหนีแถมรถคันดังกล่าวยังเป็นรถที่จี้มาจากในเมืองโอ๊กแลนด์อีกต่างหากซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ญี่ปุ่นก็ปรากฏว่าประกาศนะครับสภาวะฉุกเฉินโควิด -19 เพิ่มเติมอีก3จังหวัดสถานการณ์ตอนนี้ก็หนักขึ้นกว่าเดิม ญี่ปุ่นนะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินอีก3จังหวัดนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดเพิ่มเติมอย่างหนักจากการเปิดเผยของนายยาสึโตชินะครับรัฐมนตรีเศรษฐกิจความเคลื่อนไหวที่สร้างความประหลาดใจและสะท้อนว่ามีความกังวลอย่างมากเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งญี่ปุ่น ใช้หลักคิดการล็อกดาวน์ของประเทศไทยนะครับในขณะที่นายกไต้หวันก็ลั่นไม่ยกระดับโควิดมั่นใจยังคุมสถานการณ์ได้ นะครับนายกรัฐมนตรีของไต้หวันออกมาเบรกกระแสความกังวลเกี่ยวกับคลัสเตอร์นะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศ ว่ายังไม่มีความจำเป็น นะครับที่จะต้องยกระดับการเตือนโควิด -19 และหากเทียบกับเมื่อปีที่แล้วถือว่าไต้หวันมีประสบการณ์และทรัพยากรมากขึ้นที่จะต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งไต้หวันตอนนี้กลับมีการแพร่ระบาดมากขึ้น นะครับไต้หวันยังคงยึดหลักของไทยฮะไม่ทำการเคอร์ฟิวและไม่ทำการล็อกดาวน์ภายในประเทศในขณะที่ชาวญี่ปุ่น 3.5 แสนคนเข้าชื่อเรียกร้อง ยกเลิกโตเกียวโอลิมปิก นะครับชาวญี่ปุ่นฮะกว่า 651,000 คน นะครับเข้าชื่อในคำร้องยกเลิกการแข่งขันโตเกียวโอลิมปิกโดยได้มีการส่งคำร้องไปยังผู้ว่าการรัฐโตเกียว และผู้ที่ได้เริ่มโครงการดังกล่าวเรียกร้องให้เจ้าที่เห็นแก่ชีวิตคนเป็นสำคัญ นะครับทนายความและอดีตผู้ชิงตำแหน่งผู้ว่าโตเกียวได้จัดคำร้องออนไลน์นะครับผ่านทางเว็บไซต์ นะฮะ change.org เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมและมีผู้เข้าร่วมลงนามสนับสนุน อย่างล้นหลามนะครับรวดเร็วกว่าคำร้องใดๆนะครับที่ผ่านมาแพลตฟอร์มดังกล่าวในญี่ปุ่นซึ่ง มีการชี้ว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังสะท้อนความเห็นของประชาชนต่อการจัดการโอลิมปิกท่ามกลางกระแสการแพร่ระบาดโควิด -19 สำหรับญี่ปุ่นนะ สิงคโปร์นะครับมีการงัดมาตรการคุมเข้มโควิด -19 งดกินในร้านอาหารจำกัดการรวมตัวไม่เกิน2คน สิงคโปร์ออกมาคุมเข้มเพื่อลดการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับจะห้ามการรับประทานอาหารภายในร้านและจำกัดการรวมกลุ่มไม่เกิน2คน หลังจากมีการพบคลัสเตอร์นะครับติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศหลายสิบรายซึ่งตอนนี้ทั้ง สิงคโปร์ทั้งไต้หวันที่โทนี่ยกย่องนักยกย่องหนานะครับว่าเป็นตัวแบบที่ดีตอนนี้กลับมาใช้หลักคิดของประเทศไทยไม่ล็อกดาวน์ไม่เคอร์ฟิวก็ปรับกลยุทธ์ยกระดับ นะครับในการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ชาวเน็ตขยี้ตายเลยทีเดียวฮะเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นเมื่อสาวจีนจัดงานวิวาห์แต่เพื่อนสาวดันเป็นผู้ชายซะงั้น คลิป วิดีโอนะครับวิวาห์ซึ่งจัดที่เมืองผิงติงซานมณฑลเหอหนานของจีน นะครับกลายเป็นไวรัลทางอินเทอร์เน็ตนะครับหลังจากที่ชาวเน็ตสังเกตว่าเพื่อนสาว3คนที่แต่งชุดสีชมพูนะครับ สวยหวาน เหมือนดูดีๆจะกลายเป็นผู้ชายซะงั้น นะครับเจ้าสาวรายนี้นะครับสร้างความตะลึงแก่แขกที่มาร่วมงานด้วยการเอาผู้ชาย3คนแปลงโฉมเพื่อรับบทเป็นเพื่อนเจ้าสาวแบบเนียนๆ ซึ่งหากดูผิวเผินนะฮะก็อาจจะไม่ทันสังเกต เพราะเธอสวมชุดเดรสแขนกุดสีชมพูใส่วิกยาวและยังแต่งหน้าจัดอย่างเต็มที่ชาวเน็ตคาดเดาว่าอาจจะเป็นญาติของเจ้าสาวที่มาทำหน้าที่แก้ขัดไปก่อนนะครับเพราะเธอไม่มีพี่น้องหรือเพื่อนหญิงเลยหรือไม่ก็เป็นแค่คนที่ถูกจ้างมาก็ได้แต่ไม่ว่าจะเหตุผลใดคลิปนี้ได้ถูกแชร์ต่อ นะครับไปยังอย่างกว้างขวางและสร้างความขบขันแก่ผู้ที่พบเห็นขณะที่ผู้คนกล่าวชื่นชมในการมีน้ำใจและมิตรภาพที่หนุ่มๆทั้งสามมีต่อ สาวรายนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น นะครับความมั่นใจของสหรัฐอเมริกามีความมั่นใจอย่างมากจะเปิดทางฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ สำหรับ เปิดทางสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมเกือบทุกสถานที่ ศูนย์ควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 หรือ CDC นะครับเปิดทางประชาชนที่รับวัคซีนแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีการสวมหน้ากาก นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการสวมหน้ากากเพราะว่านะครับไม่ว่าจะอยู่ในที่ร่มกลางแจ้งนะครับหรือทุกสถานที่ในการอัปเดตนะครับคำแนะนำหน่วยงานแห่งนี้ระบุว่าเปิดทางให้ใช้วิถีชีวิต เริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกตินอกจากนี้แล้วนะครับทาง CDC ยังบอกด้วยว่า วัคซีนครบถ้วนไม่จำเป็นต้องเว้นระยะห่างนะครับภายในเกือบทุกสถานที่นะครับพร้อมแสดงความกังวลนะครับความหวังว่าคำแนะนำจะช่วยโน้มน้าวให้อเมริกันชนเข้ารับวัคซีนมากขึ้น นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์ ตอนนี้เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับที่จะให้ คนฉีดวัคซีนครบ2เข็มไปแล้วก็ไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมไม่ต้องสวมหน้ากากออกมาได้เลย สหรัฐอเมริกามีการฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ 57% นะครับซึ่งเขาคาดหมายไว้ว่าเดือนกรกฎาคมเขาจะฉีดให้ได้ถึง 75% ถ้า 75% เขาก็จะประกาศเอกราชนี่ชนะโควิดแล้ว นะครับที่ตอนนี้ก็กลยุทธ์ที่บอกว่าไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับไม่ต้องสวม เขาเรียกว่าไม่ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่เชิญชวนว่าคนฉีดครบก็รีบมานะจะได้ ใช้สิทธิพิเศษตรงนี้ได้ นะครับส่วนเรื่องของสถานการณ์โดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นไต้หวันที่ปรากฏว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรือโทนี่หรือม็อบโอ้ยกย่องว่าดีกว่าประเทศไทย กลับกลายมาใช้หลักคิดของประเทศไทยและกลับมาแพร่ระบาดโควิด -19 อีกระลอกหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ <coughs> ทั่วโลกยังคงใช้หลักคิดของประเทศไทย ยังคงเป็นหลักคิดที่องค์การอนามัยโลกนะครับให้ดำเนินการอยู่นะครับหลักคิดของประเทศไทยยังคงเป็นอันดับหนึ่งเป็นหลักคิดที่สำคัญหักล้างทฤษฎีของคาร์ล มาร์กยุทธการของไทยชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยไทยเนี่ยเคยทำ VTR นะครับคือองค์การอนามัยโลกมาทำ VTR เผยแพร่ไปทั่วโลกให้ใช้หลักคิดนี้ นะครับประเทศไทยนะครับยังเป็นตัวแบบ นะครับให้กับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นล่าสุดไต้หวัน นะครับล่าสุดสิงคโปร์ก็ใช้หลักคิดของประเทศไทยคือการยกระดับไม่ทำการล็อกดาวน์ในรอบที่ 2-3 ล็อกดาวน์ใน เฉพาะระยะแรกเท่านั้นเป็นหลักคิดที่นำมาใช้ นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จใช้หลัก Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมเป็นสำคัญสังเกตให้ดีโควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดในประเทศที่ไม่เคยติดกลับมาอีกระลอกหนึ่ง นะครับในเรื่องของสหรัฐอเมริกามีความเชื่อว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จมาก นะครับจนทำให้ไม่มีข่าวฮาร์ดเอาพูดโอ้ไม่มีข่าวแล้วโควิด -19 เนี่ยในสหรัฐอเมริกา คือเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะครับในเชิงงานสังเคราะห์มีเฉพาะบางมลรัฐสหรัฐอเมริกามีการฉีดวัคซีนไปแล้วเพียง 57% นะครับหรือครึ่งหนึ่งของประเทศเท่านั้น นะครับยังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ทั้งหมด เขาก็กะไว้ว่าจะฉีดให้ได้ 75% แล้วก็จะประกาศเอกราชนั่นหมายความว่าต้องใช้เวลาอีกนานยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกายังน่าเป็นห่วงนะครับรองลงมาก็เป็นอินเดียวันละ 400,000 ราย นะครับตายวันละ 4,000 นะครับแต่ยอดก็บอกว่ามีการประเมินว่าจะมีมากกว่านั้น โดยภาพรวมสถานการณ์ในประเทศไทยถ้าเปรียบเทียบกับการต่างประเทศ ตอนนี้ไทยยังคงโอเคนะมาดีเริ่มปรับสถานการณ์เข้าที่ได้มากขึ้น ในขณะที่เรื่องประหลาดนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเครื่องบินนะนะเรื่องเครื่องบินนะ เครื่องบินก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ประหลาดนะ เครื่องบินชนกันกลางอากาศขาด2ท่อนเรียบร้อยนักบินไม่รู้ตัวลงจอดได้อีก นักบินของเครื่องบินเล็กลำหนึ่งซึ่งเกิดชนกันนะครับกับเครื่องบินอีกลำบนท้องฟ้าใกล้เดนเวอร์ของสหรัฐอเมริกา ร้องขอลงจอดฉุกเฉินนะครับจากเครื่องยนต์ขัดข้องไม่ทราบว่าเครื่องบินของเขา นั้นเกือบขาด2ท่อนนะครับและอีกอย่างที่น่าทึ่งคือเครื่องบินทั้งสองลำสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บเครื่องบินทั้งสองกำลังเตรียมที่จะลงจอดที่สนามบินเล็กๆแห่งหนึ่งในเมือง ซานเมืองเดเวอร์ในชานเมืองเดเวอร์นะครับในระหว่างนั้นก็เกิดชนกันกลางอากาศ นะครับจากการเปิดเผยของคณะกรรมการด้านความปลอดภัยด้านอากาศขนส่งแห่งสหรัฐอเมริกา และก็หน่วยดับเพลิงของเซาท์เมโทรนะครับรายงานว่านักบิน ที่เป็นคนเดียวที่อยู่บนเครื่องบินของ Flight ชัยแมโชไรเนอร์ชูนะฮะสองเครื่องยนต์เป็นเครื่องบินที่ ลำใหญ่กว่าสามารถพาเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย นะครับยังสนามบิน คอน เทลเนียนนะครับโดยไม่ทราบว่าเครื่องบินได้รับความเสียหาย ส่วนท้ายของลำตัว ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องบินเครื่องเดียวนะครับรุ่น SR22 นะครับรุ่นปี 2016 นะครับแล้วก็มีการเช่าเหมาลำโดยทางบริษัทเปิดเผยว่า นักบินประสบความสำเร็จในการปล่อยระบบร่มชูชีพนะครับที่ออกแบบนะฮะขึ้นมาโดย ชะลอการดิ่งลงของเครื่องบินหลังการชน นะครับก็เครื่องบิน เซอร์บลัสบินออกจากท่าอากาศยาน เทนเนียลนะฮะในตอน 9:21 น.จากนั้นก็ไปขึ้นทางเหนือของแถวแถวฟอร์ต คอนลินกำลังมุ่งหน้าสู่สนามบิน คอนเทลนินตอนเกิดเหตุส่วนเครื่องบิน เชลไซต์ แมโทรไรเดอร์นะครับบินจากเมืองซาดีลานะครับห่างจากเดนเวอร์ไปทางตะวันตกทางใต้ราว161กิโลเมตรแต่ปรากฏว่าชนกันก็รอดมาได้ ในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องแปลกๆเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะครับโควิด -19 ก็กำลังติด นะครับแต่อย่างไรก็ตามหลักคิดการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดในประเทศไทยกลับถูกนำไปใช้ทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อยากขอบคุณจากหัวใจคนไทยทุกคน ที่อดทนเสียสละทุกนาที รู้ว่าเหนื่อยหนักมากใช่ไหมคนดี อยากให้รู้ที่ตรงนี้มีกำลังใจ เพื่อหมอพยาบาล บุคลากรทุกคนที่สู้ทน เพื่อเราอย่างเต็มใจ เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจให้ทุกนาที เพื่อหมอพยาบาล บุคลากรทุกคนที่สู้ทน ฟันฝ่าอย่างเต็มใจ เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจให้ทุกนาที เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจ ให้ทุกนาที